ก็เอาแล้วผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนเลยเดี๋ยวเราจะไปเอาเกรดเดอร์นะครับมาเกรดบริเวณตรงนี้ นะผมซึ่งถ้าเรารถไถมันไม่สะดวกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเกรดเดอร์ งานเกรดมีอีกไหมนี่ ผมว่าเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะไม่ต้องเอากลับไปหรอกรถเกรดนะ ครับผมว่าเอาจอดไว้แถวๆนี้แหละนะไม่ต้องเอากลับไปหรอกนะครับ ผมเดี๋ยวจอดไว้แถวๆนี้ก็แล้วกันเนาะ นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปเอาเกรดเดอร์มานะครับผมไปเอาเกรดเดอร์มาแล้วก็เอา โอ้โหแล้วมันเดินช้าอีกแล้ว เอาเกรดเดอร์มาเกรดตรงนี้ครับผมถ้ามันไม่สะดวกยังไงก็เดี๋ยวค่อยเอารถไอ้นี้เอารถไถเกรดนะครับผมว่าเกรดเดอร์มันน่าจะสะดวกกว่านะเพราะว่ามันอะไรล่ะ มันผานใหญ่อ่ะผานมันใหญ่นะเกรดเดอร์น่าจะ ทำง่ายกว่านะครับเบรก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 ไอ้น้องไอ้น้อง โอเคเอาเกรดเดอร์ออกมาครับผมเกรดเดอร์เกรดเดอร์นะครับผมคันใหญ่ๆนะผมยี่ห้อแคทเลยนะไม่มีพวงอะไรนะ รุ่นใหม่ซะด้วยนะผมไม่มีพวงอะไรอ่ะ นี่ไงเกรดเดอร์มา แล้วก็เดี๋ยว เอารถจอดดีๆก่อน รถมันจอดไหนโอเค เอ๊ะที่จริงเกรดเดอร์เราขับไปเลยก็ได้นี่หว่า <laughs> ทำไมเราต้องขึ้นรถวะ มันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะทำไมเราไม่ขับไปเลย เยียกบืนถอยไปรับหน่อยถอยไปรับถึงที่หน่อยโอเค ถอยรับถึงที่เลยผมแน่ใจดีขนาดนี้เลยเหรอ โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วผมก็ ตอนนี้ก็เป็นกะดึกนะที่มาย้ายรถนะครับก็กะเช้าก็ย้ายไปให้กะเช้าทำโอ้ล้อลอยเลยผม ถ้าไม่มีเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะผมไม่รู้จะแก้ไงเพราะว่าก็อัดไปเรื่อยๆนะ อีก็ไม่รู้จะแก้ไง <laughs> โอเคเรียบร้อยผมไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม หน้างานนะผมไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ๋อ โอเคเราจะเลี้ยวไป ฝั่งนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปทางใหม่นะผมเดี๋ยวพาไปดู ในเมืองเดี๋ยวพาวิ่งชมเมืองไปด้วยนะผมโอ้โหดูดิ ดูดิทุกคนโอ้โหนี่คือห้าแยกครับผมนี่คือห้าแยกนะห้าแยก ห้าแยกอโศรกายใช่ไหม ตึกไหนว่าที่เราทำอ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมนะครับผม ตึกฝั่งนู้นนะครับที่เราทำ ใช่หรือเปล่าวะหรือว่าตึกนี้อ๋อนี่ถนนคนเดินที่เขาปิดถนนไปแล้วนะครับโอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่เราสร้างนะครับ โอ้เป็นแบบว่าเป็นเมืองแบบว่า เป็นห้างเป็นอะไรแบบว่ามาเมืองนี้คือแบบสบายเลยอะแบบห้างแม่งอยู่ใกล้ๆกันนะโรงหนังเป็นโรงหนังเป็นห้างเป็นอ๋อนี่ไงที่เราทำวันนั้นน่ะตรงนี้ โอ้คือแบบว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ใหญ่ยิ่งใหญ่มากอันนี้ก็คืองานนี่ แล้ววิ่งออกมาอีกสักนิดนึงก็เป็นไอ้ห้างที่เราจะทำใหม่ก็คือตรงเนี้ย ว่าดีว่ะ ก็ถือว่าดีนะผมดีมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเกรดเดอร์ลงบริเวณแถวๆนี้แล้วกันเลยแล้วกันเนาะ ครับผมก็คือแบบว่ามาส่งถึงหน้างานนะผม ย้ายรถมาปุ๊บลงปั๊บทำงานเลย <laughs> นะผมโอเคนะผมก็หมดกะเช้าหมดกะดึกนะผมกะดึกก็ไปลงไป ไปพักผ่อนนะผมแล้วก็ กะเช้าก็ลุยกันต่อครับผมกะเช้าเป็นคนเอาลงนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดเพื่ออะไร <laughs> เกตแล้วผมจะเกต ดินไป ฝั่งไหนดีผมจะเกตไปตั้งแต่ฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาเดินหน้าดิพี่ บืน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 โอเค แวดบืนบืนบืนโอเคเราจะเกตไปเลยนะครับเราจะตั้งผานมันตรงๆนะผม ตั้งผานตรงๆนะแล้วก็เกตไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมว่าน่าจะได้มั้ง เพราะว่ารถเกรดเดอร์มันผานใหญ่ไง นะครับผมเกรดเดอร์มันผานใหญ่นะก็เลยอยากลองดูครับผมอยากลองดูได้ไหมได้หรือเปล่า อันนี้รอยเราทำไว้นะได้หรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าไม่ได้นะฮะ ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห รูโอ้โห โอ้ถ้าพี่แกจะวิ่งช้าขนาดนี้มันต้องวิ่งอย่างนี้ลูกพี่ แต่ว่ามัน ไม่หายหมดนะทุกคนนะมันยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยเนี่ย ผมว่าไม่พ้นรถไอ้นี่อยู่แล้ว ผมว่าไม่พ้นรถไอ้รถธรรมดารถเกรดธรรมดานี่ไงก็เกรดได้อยู่นี่ไง แต่ว่ามันก็อาจจะไปช้านิดนึงครับรถเหมือนรถไม่แรงลูกพี่ ไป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 เหมือนรถไม่แรงอ่ะ ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยนั่นแหละ เอาเรื่องเอาเรื่องได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผมก็อยากใช้รถที่มันหลากหลายนะผมโอเคเราก็ไปถอยตั้งลำมาใหม่นะครับ โอ้ทำไมถอยช้าจังนี่พี่ถอยไวๆหน่อยดิ โอ้โหตอนแรกเราก็เกรดเรียบแล้วนะแล้วทำไมมันมาให้ปรับปรุงอีกวะก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อโอเคเราจะตั้งผานมันตรงๆครับผมไป บืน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  บืนโอ้โหตรงนี้เป็นหลุมเลยครับผม โอ้เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับ เอาไงดีวะ โอ้โหแล้วตรงนี้แม่งเป็นหลุมซะด้วยโอ้โห คือแบบว่า ต้องเอาจากฝั่งนู้นมานะครับต้องเกตลายขวางนะต้องเกตแนวขวางนะครับ อ๋อ แมวโอ้โหดิฟเบรกโอเคต้องเกตแนวขวางครับผมไป มันถึงจะไปได้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าเรียบร้อยไง โอ้ยไม่ใช่ว่ะ ไงดีวะ ให้มันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะ โอ้ยเอาไหนดีเนี่ยเอาไหนดี อ้าว แววกลับรถครับผมกลับรถก่อน ถอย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  ถอยช้าชิบหายเลย ทุกคน ถอยโคตรช้าเลยนะ มา เราลองดูใหม่ครับผมว่าเกรดเดอร์มันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับมันจะพ้น เกรดธรรมดาหรือจะพ้นแมคโครหรือเปล่ามาดูดิ ทำได้หรือเปล่าไหนดูดิ เกรดไปตรงไหนเป็นหลุมก็เกรดไปถม เกรดไป ตรงไหนเป็นเนินก็เกรดไปใส่หลุมเกรดไปนั่นแหละ มันต้องอย่างงั้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย59แล้วทุกคนโอเคได้อยู่ได้อยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันไอ้นี่ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่ามัน อะไรมันขุดดินได้หรือเปล่านะผมว่าไม่น่าจะขุดได้หรอกมั้ง บืนเกตไปผมเกตเดอร์ไปว่าบืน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 โอ้โห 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 ตายแล้วให้ตายเถอะซาร่า ให้ตายเถอะดินไม่พอ อย่าบอกนะว่าไม่พอพออยู่พออยู่นั่นแหละนั่นแหละเอ้ยมันต้องงี้ดิน้อง อ๋อแฟบกลับรถใหม่กลับรถใหม่แวว ปุ๊บ อ๋อดินที่เราเกตออกตอนแรกไงนะผม ดินที่เราเกตออกตอนแรกไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยวะ <laughs> มีประโยชน์ขึ้นมาทันทีก็วันนี้แหละครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเกตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เอ้ยมันจะไม่ได้ดิมันต้องเกตไปฝั่งนู้นมันต้องถอยใหม่ก่อน ถอยใหม่ก่อนถอยมาก่อน เกตเดอร์เขาบอกว่าไม่มีเบรกนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคมาเราจะลองเกตไปดูครับผม ชิวๆเพลินๆไปครับผมชิวๆเพลินๆไป ปรับมุมกล้องมันโคตรยากเกตเดอร์ โอเคดินมาแล้วดินมาแล้วครับผมดินมาแล้ว ดินมาแล้วครับพี่ดินมาแล้วครับดินมาแล้วโอเคพอหรือเปล่าเนี่ยพอหรือเปล่า พอหรือเปล่าพอใช้หรือเปล่ามันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ มันไม่ได้เสร็จสักทีโอ้ย69โคตรเกลียดนะครับงานแบบนี้ผมโคตรเกลียดเลยเนี่ย เกลียดโคตรเกลียดเกลียดมากๆเลยงานแบบนี้ ก็น่าจะเหลือฝั่งนี้แหละมั้งผมว่านะ เดี๋ยวผมไถตั้งแต่ฝั่งนี้มาเลยครับ เพราะว่าเกรดเดอร์ดินมันไม่หกอยู่แล้วไงดินมันไม่หล่นอยู่แล้วนะ อ๋อบืนโอเคเอียดโอเคแล้วเราจะเกรดไปแล้วผม เกรดไปโลดเกรดไปโลดนี่ผมมันก็จะเกรดไปเรื่อยๆโอเคตรงไหนมีดินตรงไหนไม่มีดินมันก็จะเกรดไปนะครับ โอเคเกรดไปเรื่อยๆครับผมเกรดไปเกรดไป ได้หรือเปล่าได้มันได้หรือเปล่ามันก็ยังไม่ได้อีกนะครับ ทำไมเขาเรื่องมากกันวะ87%แล้ววะ คน ตรงไหนมีดินอีกวะตรงนู้นเหรอ 87% แล้วนะครับอันนี้ก็คือเขามาปรับเป็นการปรับที่มันเรียบนะครับผม ปรับที่ให้มันเรียบนะครับให้มันเรียบที่สุดในโลกนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมกลับรถก่อน โอ้โหเกรดเดอร์ซิ่ง <laughs> เกรดเดอร์ซิ่งครับผมโอ้โหพื้นที่มันโคตรโล่งครับ ที่จริงเราขับมาเองก็ได้นะเกรดเดอร์ถ้าจะซิ่งขนาดนี้ มันก็แรงอยู่ไม่ต้องไปขนให้มันยุ่งยากหรอกนะครับ โอ้โหเก็บไปเลยเก็บไปเลยตรงนี้นะครับผม เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลยมันได้นิดเดียวเองว่ะ โอ้ยเอาไงดีวะ มันเหลือตรงเนี้ยตรงสีแดงๆเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยโอ้ย เหลือตรงนี้ตรงเดียวเลยนะครับ มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยครับ จะได้หรือเปล่าเนี่ยครับเราอาจได้กี่นาทีแล้วมันรู้สึกเพลินยังโอ้10 นาทีแล้ว อะไรของพี่แกเนี่ยเกรดเดอร์ <laughs> เกรดเดอร์พี่ทำงานโอ้โห คนเดียวเลยนะเนี่ย อะไรวะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่วะแต่ว่าผมจะไม่บดให้ดูนะ อ๋อผมจะไม่บดให้ดูนะไปดันไปผมว่ามันเหลือตรงนี้แหละนี่เหลือตรงบ้าบอนี่แหละ ครับทีเดียวเสร็จเถอะพี่ โอ้โหรอโอกาสนี้มานานแล้ว <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเคผมเจอคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะผม บ๊ายบายนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับโอ้โหมีรอยด้วยวะ